สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป อี พี วันนี้นะครับยังมาต่อเนื่องนะครับกับการรีวิวชุดใหม่ที่เพิ่งออกกันนะครับผมนั่นก็คือ G T C B ศูนย์ สอง นั่นเองนะครับก็เป็นขีดสองนะครับวันนี้เป็น clan Great Nature ล้วนๆเลยนะครับนะก็ของเก่า ยี่สิบห้า ของใหม่ ยี่สิบห้า เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเดี๋ยวเราต้องรีวิว skill ต่อกันเลยนะครับนะโอเคนะครับชุดนี้ก็ซื้อสี่กล่องก็รู้สึกว่าจะเล่นได้เลยนะครับนะถือว่าโอเคมากๆชุดหนึ่งเลยอ่ะ มาดูข้างในกันดีกว่าครับผมนะว่าจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเคโอ้หน้ากล่องใน จี อาร์ ให้มาเลยนะครับนะโอ้นะครับสไตล์โอ้มีตัวเก่าครับสไตล์ใหม่ จีการ์ดก็มีครับผมตัวเก่าโอ้คูลีเจียน promo ด้วยนะครับนะ ก็มีมาให้ตัวเริ่มครับบล็อกสิบสามก็มีเป็ดครับผมใครหาเป็ดนะครับนะไหว้ตรุษจีนไม่ใช่นะครับนะชุดนี้ก็มีนะครับสีเทียนรับบูธก็มีนะครับเสือกล้องก็มีโอฐานก็มีนะครับอย่างบิ๊กเบลลี่นะโอเคโอ้ตัวเริ่มชุดที่แล้วครับเบรกไลท์ครับใครหาอยู่นะครับนะอยากเล่นจังเลยพี่ผมหาเบรกไลท์ไม่ได้ชุดนี้เขารีเบรกไลท์มาให้แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวของแฮมซุเกะเนี่ยจะรีมาทุกร่างเลยนะครับนะจะมีทั้งตัวเก่าตัวใหม่เพราะว่าในชุดนี้มีสายแฮมซุเกะด้วยนั่นเอง G กา R G P G G ครับก็มีเหมือนกันนะครับคู่รีเจนคู่รองก็มี trigger นี่โอ้โหให้มากันอย่าง อุ่นหนาฝาคั่งนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของ skill กันดีกว่านะครับเมื่อกี้เราดูไปแล้วว่าในนี้มีอะไรบ้างเราไปดู skill ว่าในนี้มันมีตัวอะไร skill อะไรบ้างดีกว่าครับผมไปดูกันเลย อ่ะเรามาเริ่มรีวิว skill กันเลยดีกว่านะครับผมนะกับเริ่มเป็นที่ตัวเริ่มก่อนเลยแล้วกันเพราะเดี๋ยว trigger เยอะพอสมควรนะครับ นะนักเรียนอ่านักเรียนปีหนึ่งนะครับผู้ฉายแววนะครับ Little Berry มีเทคอันแรกครับ Forerunner อันที่สองเป็น text Success นะครับ สองหมื่น นะครับในช่อง rear guard ด้วยนะ นะครับเมื่อเมื่อ rear guard ของคุณนะครับนะพลังถึง สองหมื่น หรือมากกว่านะครับ unit อ่านี้ unit นี้จะเปลี่ยนสภาพสู่ Success นะครับนะ เป็น อะไรวะมันเขียนอ่านยากมากเลยอะ เป็น ในอ๋อเป็นจนจบ turn นั่นเองนะครับนะก็คือ ก็ถ้าพลังถึงปุ๊บก็ Success หมดนะครับมี text auto อันหนึ่งครับในช่อง rear guard Gen Break หนึ่งครับผมเมื่ออ่าเมื่อจบ turn คุณนะครับถ้าอยู่ที่อยู่ในสภาพ Success นะครับสามารถ retire unit นี้นะครับแล้วก็ถ้า retire ก็จะหงาย dam หนึ่งนั่นเองนะครับโอ้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆตัวนี้นะครับมี text active อันหนึ่งในช่อง rear guard ครับ rest ตัวเองเลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบนะครับผมจนจบ turn unit นั้นบวก สองพัน ก็บวกพลังให้ชาวบ้านได้ด้วยนะครับนะสมผมแล้วนะครับที่ฉายแววนะครับนะเป็นตัว support ขนาดนี้นะครับอ่ะต่อมาสำหรับ trigger นะครับก็จะมีฮิวนะครับกับคิที่ไม่มีเทคเลยนะครับแค่สองใบนี้เท่านั้นที่ไม่มีเทคอะไรนะครับใครอยากเปลี่ยน trigger นะครับนะก็ชุดนี้ก็มีตัวน่ารักน่ารักออกมาแล้วโอเคต่อมาเป็น Critical Trigger ครับ กับ นักวิจัยภาคปฏิบัตินะครับพอลเบลลี่นะครับก็เป็นขีฐานเนาะนะครับถ้า vanguard ติดชื่อบิ๊กเบลลี่นะครับตอนสั่งโจมตีเอามันเข้า soul นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ vanguard บวกห้าพันนะครับโอเคตัวต่อมาครับผมกับ อ่าคาสตาเนตดองกี้นะครับนะก็ active ช่อง rear guard มันเข้า soul เลือกแทนเกเดเจอร์หนึ่งใบบวกสามพันแค่นั้นเองใบนี้ใบเก่าต่อมาใบสุดท้ายของ trigger ครับกับ stand trigger นะครับผมนะ Water Ring นะครับ Elephant นะครับมี text auto ช่อง rear guard success สองหมื่นนะครับนะมี text auto ช่อง rear guard gen break หนึ่งครับผมนำมันเข้าสู่ soul นะครับ ในใน end phase นะครับเลือก rear guard ใบอื่นของคุณนะครับตกลงอ่าเมื่อ rear guard ใบอื่นของตกลง drop soul นะครับถ้า unit นี้อยู่ในภาพ success สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost call การ์ดที่ตกลง drop soul ครับลงช่อง rear guard อ่าที่ไม่มี unit อยู่ได้นั่นเองก็คืออ่าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเราตายแทนให้อะไรอย่างนี้นะครับโอเคใบต่อมาครับผมใบนี้ นะกับ คู่แข่งของแฮมซุเกะครับผมแฮมโชผู้ใช้สีเทียนโอ้ชื่อยาวที่ไหมมี text auto ครับผม counter blast หนึ่งในช่วง end phase เลือก เมื่อ unit ตกลง drop soul นะครับจากช่อง rear guard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เปิดดูการ์ดสี่ใบนะครับค้นหาการ์ดที่มีคำว่าแฮมซุเกะในชื่อไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดแค่นั้นเองก็ไปเล่นสายแฮมซุเกะนะครับโอเคตัวต่อมาครับผมนะครับ Calling Doubling นะครับตัวนี้มี text auto นะครับเมื่อมาลงสู่ช่อง rear guard เลือก rear guard ใบอื่นหนึ่งใบครับผมได้รับ text auto นะครับในช่วง end phase ถ้าอยู่นั้นถูก retire นะครับก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองก็ตายจั่วแหละนะครับชี้ตายจั่วตัวเดิมเพิ่มเติมคือ art ใหม่นะครับ ว้าเกรดหนึ่งใบต่อมาครับผมกับนักเรียนทุนนะครับอาริเบลลี่นะครับมี text continue ในช่อง rear guard ผมถ้า vanguard ของเราติดชื่อบิ๊กเบลลี่ในชื่อ unit นี้อ่า จะไม่ถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดนะครับก็เอาง่ายๆไม่ตายแหละ แล้วมี text หนึ่งเป็น auto ช่อง rear guard ผม gen break หนึ่ง soul blast หนึ่งครับผมเมื่อ unit เมื่อ unit นี้ boost ให้ rear guard นะครับที่มีความสามารถ success นะครับสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost unit ที่ boost ให้จะบวก สี่พัน นะครับแล้วก็จบ turn retire unit นั้นทิ้งนะครับก็ตัวเองไม่ตายไปไล่คนอื่นไปตายแทนนะครับอันนี้เป็นความสามารถของตัวนี้เลยนะโอเคเกณฑ์หนึ่งใบต่อมานะครับผมกับ Shock Elephant นะครับเพนเน็กนะครับมี text auto ครับผม success ในช่อง rear guard success สองหมื่นนะครับมี text อย่างหนึ่งเป็น continue ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้นะครับอยู่ในภาพ success นะครับ unit นี้ได้รับความสามารถ auto soul blast หนึ่ง ในช่วง end phase คุณ เมื่อ unit เมื่อ unit ตกลงช่องอ่าตกลงจาก drop soul จากช่อง rear guard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost จั่วการ์ดหนึ่งใบก็คือ ถ้ามันติด success แล้วตายก็ soul blast หนึ่งจั่วแค่นั้นเอง ใบต่อมา อันนี้น่าเป็นเกณฑ์หนึ่งใบสุดท้ายของเราแล้วนะครับกับ Tri Ruler Cat นะครับมี text อันแรกเป็น Sentinel อันที่สองเป็น text ก็เป็น พี จี แหละนะครับนานิการ์ดอ่าการ์ดได้แต่ van นะครับมี text หนึ่งเป็น auto นะครับ gen break หนึ่ง counter blast หนึ่งเมื่อเมื่ออยู่ในตกลง drop soul นะครับนะจากช่อง rear guard ในช่วง end phase คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost นะครับผมค้นหาตัวมันเองครับจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดมันคุ้มยังไงวะนะครับนะโอเค อ่านเองแล้วยังงงเองว่ามันคุ้มตรงไหน นะครับอ่ะต่อมานะครับกับนักเรียนวิชาโบราณคดีนะครับคอเนกี้นะครับก็มี auto ในช่อง rear guard success สองหมื่นนะครับ continue นะครับในช่อง rear guard เหมือนกันเมื่ออยู่ในภาพ success จะบวก สี่พัน ก็คือขึ้น หนึ่งหมื่นสามพัน ได้ มันก็ควรจะขึ้น สองหมื่นสี่พัน จีนะเออเพราะว่าไอ้นี่นะครับแต่ถ้าตัวอื่น success พา success มาก็ success แหละนะครับโอเคใบต่อมาครับเป็นแฮมทูเกะอีกแล้วนะครับกับเพื่อนของแฮมทูเกะนะครับแฮมมี่ผู้ใช้ดินสอกดเออมันมาทุกดินสอเลยใช่ไหมมี text auto ในช่อง rear guard ครับผมเลือกการ์ดที่มีความว่าแฮมทูเกะในชื่อจาก drop soul เราหนึ่งใบไปไว้ใต้กองการ์ดครับผมเมื่อโจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard อ่าใบอื่นนะครับที่มีคำว่าแฮมทูเกะในชื่อนะครับจนจบ turn unit นั้นบวก สี่พัน แล้วเมื่อจบ turn retire retire unit นั้นนะครับนะอ่าที่ถูกเลือกด้วยความสามารถนี้นั่นเองนะครับเออก็ดูง่ายดีอ่ะใบต่อมาใบนี้ก็น่าจะแฮมทูเกะอีกแหละดูจากทรงแล้วไม่น่าพลาดนะครับกับคู่แข่งของแฮมทูเกะครับผมแฮมจิโร่ผู้ใช้ปากกาเคมีเอาไปปากกาเคมีแล้วชิบหายมี text auto ช่อง vanguard rear guard ครับผมเมื่อโจมตีนะครับถ้า vanguard ของคุณนะครับมีคำว่าแฮมทูเกะนะครับในชื่อเลือก rear guard ใบอื่นของคุณที่มีคำว่าแฮมทูเกะหนึ่งใบนะครับผมนะ retire unit นั้นอ่าถ้า retire หงาย dam แค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเอามาเล่น combo กับสายแฮมทูเกะได้ค่อนข้างดีนะโอเคเกรดสองครับใบต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับอ่า Uncle Rabbit นะครับมี text Success สองหมื่นนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวตัวนี้อ่านง่ายเดี๋ยวขออ่านอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่งง Success นะครับก็บอกว่าเมื่อ rear guard ของคุณพลังนะครับถึง สองหมื่น หรือมากกว่านะครับ unit นี้จะเปลี่ยนสภาพเป็น Success จนจบ turn ก็คือมันติดทุกตัวนั่นแหละแต่ต้องมีตัวที่พลังถึงมี text auto ช่อง rear guard ครับผม gen break หนึ่ง counter blast หนึ่งเมื่อ unit นี้อ่าเมื่อเขาแปลงสภาพสู่ Success นะครับสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost stand unit นี้นะครับเมื่อจบ turn retire unit นี้ทิ้งก็คือมันสามารถ stand ตัวเองขึ้นมาได้ และมี text หนึ่งเป็น active ช่อง rear guard ผม counter blast หนึ่งนะครับจนจบ turn unit ความสามารถ boost ก็สามารถเอามันไป boost ได้เช่นกันนะครับโอเคใบต่อมาครับผมกับใบนี้ยังอยู่กับเกรดสองอยู่ นะครับฟีสการ์ดดอเตอร์นะครับอันนี้มี text อ่า auto ในช่อง rear guard success สองหมื่นและมี text auto gen break หนึ่งเมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard ครับผมเลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบครับจะจบ turn อยู่นั้นบวก สี่พัน นะครับแล้วก็จบ turn retire นั่นเองแล้วก็โยน สี่พัน ให้ตัวอื่นเลยนะแล้วก็ retire เขาทิ้ง และมี text เป็น auto ครับเมื่อจบ turn คุณถ้า unit นี้อยู่ในสภาวะ success สามารถนำ unit นี้กลับขึ้นมือได้ก็คือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงได้นั่นเองนะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะครับน่าใส่ดีเกรดสองใบสุดท้ายครับกับเป็นของการ์ดใหม่ที่ให้มานะครับกับ auto ในช่อง rear guard ครับผมนะ success สองหมื่นหรือบอกชื่อเด็กมีปัญหานะครับเกรเบลลี่นั่นเองนะครับนะแล้วมี text หนึ่ง auto ในช่อง rear guard ครับผม one per turn gen break หนึ่ง soul blast หนึ่งเมื่อ unit อยู่ในสภาวะในสภาวะ success นะครับโจมตี นะครับ vanguard ถ้า vanguard ของคุณเป็นชื่อบิ๊กเบลลี่ในชื่อการ์ดสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard ใบอื่นของคุณสองใบจะจบ turn unit นั้นจะบวก สี่พัน นะครับและได้รับความสามารถ auto ช่อง rear guard ครับผมเมื่อจบ turn คุณจั่วการ์ดหนึ่งใบ retire unit นั้นก็ได้จั่วได้ retire เหมือนเดิมนะครับนะโอเคมาที่เกรดสามใบแรกกันนะครับ กับ อิงแพนด้านะครับก็มี auto ในช่อง rear guard success สองหมื่นมี text auto ช่อง rear guard once per turn นะครับเมื่อ unit นี้ครับสภาวะ success นะผมโจมตี vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับจบ turn retire ตัวมันทิ้งแค่นั้นเองนะครับก็เอาง่ายๆจริงๆเอามาปั๊มตีได้นะครับแต่ว่ามันบอก once per turn เลยปั๊มตีไม่ได้แค่นั้นเอง เอาเราจะพูดทำไม อ่ะ ตัวต่อมาครับผมกับศาสตราจารย์พิเศษนะครับอารูชาตัวนี้มี text auto ช่อง vanguard ผม success สองหมื่นห้า มี text auto ช่อง vanguard เหมือนกันครับ gen break หนึ่งเลือกเรียกอ่าเลือกการ์ดบนเลือกทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบเมื่อ unit เข้าสู่สภาวะ success นะผมสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost stand unit นี้ และมีอีก text หนึ่งครับผมเป็น auto ในช่อง vanguard ครับ gen break หนึ่งเมื่อ unit โจมตีนะครับเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบนะครับจะจบ turn อยู่นะบวกสี่พัน อ่านำ unit นำ unit นี้นะครับที่ได้รับความสามารถ continue นะครับ unit นั้นไม่ตกอ่าไม่สามารถถูกเลือกจากผลของ trigger ได้นะครับก็ ก็เรียกได้ว่าไม่สามารถโยน trigger ให้มันได้ด้วยแฮะนะครับนะอันนี้แต่ว่ามันต้องถูกมีพลังหนึ่งสองหมื่นห้านะครับแล้วตัวมันจะ success เองก็ถือว่าค่อนข้างสูงนิดนึงโอเค ตัวต่อมาครับ เกรดสามเหมือนกันกับสเตปเลอร์เพนกวินนะครับมี text auto นะครับในช่อง vanguard success สองหมื่นห้าเหมือนกันนะครับ อ่ามี text auto ช่อง vanguard ครับ gen break หนึ่ง counter blast หนึ่งครับเมื่อเข้าตัวเข้าสู่ภาวะ success สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard ของเราหนึ่งใบจนจบ turn unit นั้นบวกหนึ่งคีนะครับผมแล้วก็เมื่อจบ turn retire ตัวนั้นทิ้งแล้วก็มี text หนึ่งเป็น counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเมื่อมันเข้าสู่ช่อง van เปิดการ์ดห้าใบ top deck หา success หนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดแค่นั้นเองก็เป็นตัวทั่วไปไม่ได้มีอะไรมากโอเคเกรดสามใบสุดท้ายนะครับของสำหรับตัวใหม่ กับ คู่แข่งของแฮมทุเกะครับผมแฮมคิจิ แฮมคิจิผู้ใช้ปากกาหมึกซึมอ่าไปปากกาหมึกซึมแล้วนะครับ มี text active ในช่อง vanguard ผม once per turn soul blast หนึ่งเลือกการ์ดที่มีคำว่าแฮมซุเกะในชื่อนะครับจาก drop zone เราหนึ่งใบไปเลยใต้กองการ์ดเลือก rear guard ของคุณที่มีคำว่าแฮมซุเกะนะครับในชื่อไม่เกินสองใบจนจบ turn unit บวก สี่พัน เมื่อจบ turn retire unit นั้นทิ้งเทคคล้ายๆพวกเกรดสองของมันเลย มี text อันนึงครับ active ในช่อง vanguard counter blast หนึ่งจนจบ turn unit บวก สี่พัน ตามจำนวนการ์ดที่มีคำว่าแฮมซุเกะนะครับนะ อ่าในชื่อทุกๆสองใบนะครับก็เออมันก็อย่างว่าเนาะสมควรยืนเป็นฐานดีนะครับโอเค มาสู่เกรดสี่ครับผมเอา G guard ไปก่อนเลยใบแรก ผู้นำแห่งปราสาททองคำครับผมอาร์ดีอาร์ดิโครนะครับมี text auto ครับผมเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian เลือกอา rear guard ของคุณนะครับกี่ใบก็ได้ retire unit เหล่านั้นครับผมถ้า คุณมีช่อง rear guard ที่ว่างอยู่สามใบหรือมากกว่าจะจบ turn unit shield จะบวกหมื่นนั่นเองก็ เราจะ retire ไม่ retire ก็ได้แต่ถ้าต้องมีช่อง rear guard ว่างสามช่องนะครับนะโอเคใบต่อมาครับผมกับศาสตราจารย์ปรัชญาศักดิ์สิทธิ์นะครับบิ๊กเบลลี่มี text active ครับผมในช่อง vanguard gen break หนึ่ง เอา gen break สอง once per turn counter blast หนึ่งหงายตัวเองบน G zone ครับผมเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบจนจบ turn unit นั้นบวก สี่พัน ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน G zone เลือก unit ของคุณหนึ่งใบจนจบ turn unit นั้นรับความสามารถ auto ช่อง vanguard rear guard ก็ได้ครับผมเมื่อโจมตี hit vanguard สำเร็จนะครับเลือก rear guard ใบอื่นของคุณนะครับไม่เกินตามจำนวน G zone ที่หงายหน้าอยู่ stand โอ้โหอันนี้คือจับ stand ลุกมาตีซ้ำกันได้ด้วยนะครับนะทำให้มันเป็นตัวเพิ่ม wave ให้เกตเนได้ค่อนข้างดีเลยอ่ะ stride นะครับต่อไปต่อมากับศาสตราจารย์นะครับอากิติมศักดิ์นะครับผู้มีอายุยืนยาวซินเวสนะครับมีเทคอันแรกเป็น auto นะครับช่อง vanguard success สองหมื่นห้าพัน นะครับและมี text หนึ่งเป็น continue ช่อง vanguard เหมือนกันนะครับถ้าคุณมี rear guard นะครับสามใบหรือมากกว่านะครับ unit บวกหมื่นและรับความสามารถ auto ครับผมเมื่อ unit เข้าสู่วา success จั่วการ์ดหนึ่งใบแค่นั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะโอเคตัวสุดท้ายครับเป็น จี อาร์ ที่ให้มาในชุดมันสำหรับการ์ดใหม่เนาะ นะครับกับ มังกรสัพพปัญญานะครับอาแวงนะครับมี text active ช่อง vanguard once per turn counter blast หนึ่งหงายอะไรก็ได้ที่ G zone ครับทั้งอา เลือก rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้ครับจนจบ turn unit เหล่านั้นจะได้ความสามารถ continue unit นี้ไม่สามารถถูก retire ด้วยความสามารถการ์ดได้ครับผม unit นี้จะบวก สี่พัน ตามจำนวน rear guard อ่า ที่ถูกเลือกนะครับด้วยความสามารถนี้ก็เอาง่ายๆครับก็คือถ้ามันเลือก rear สองตัวสองตัวนี้ก็จะบวก แปดพัน บวกมันบอกบวก สี่พัน ตามก็คือถ้าเลือกทั้งสนามทุกตัวก็จะบวก สองหมื่นห้าพัน แค่นั้นเอง นะครับก็เอาง่ายๆอย่างนี้เลยแต่ว่าต้องใช้ตอนใช้ต้องระวังดีๆเพราะว่าบางตัวจะมีเทคตายบางตัวไม่มีเทคตายอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับของใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของที่ reprint มาดีกว่านะครับว่าให้ตัวอะไรกันมาบ้างนะครับอ่ะมาที่ตัวเริ่มก่อน เดี๋ยวเราจะไม่อ่านชื่อนะครับสำหรับของเก่านะครับนะก็จะเป็นตัวเริ่มมีผู้เริ่มต้นกับ Active นะครับ counter blast หนึ่ง rest มันเองเลือก rear guard หนึ่งตัวบวก สี่พัน จบ turn ตายนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มของเก่านะครับ ตัวเริ่มนะครับของ จี เอฟ ที ศูนย์สอง นะครับนะมี text ผู้เริ่มต้นและอย่างหนึ่งเป็น auto ช่อง rear guard gen break หนึ่งครับผมเมื่อมัน boost นะครับถ้าโจมตีที่ vanguard สำเร็จเลือกหนึ่งตัวเลือก rear guard หนึ่งตัวบวก สี่พัน นะครับจบ turn ตายหนึ่งจั่วหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค ต่อมาสำหรับ trigger นะครับ trigger เนี่ยให้มาเยอะมากเลยก็จะมี Critical Trigger นะครับกับ Draw Trigger ที่ให้มาที่จะไม่มีเทคนะครับจะมีแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้นที่จะไม่มีเทคเนาะโอเค แล้วก็จะมี Critical ที่มีเทคมาให้นะครับกับตัว Chameleon นี่แหละนะครับมี text auto ครับ counter blast หนึ่งอ่าในช่วง end phase คุณนะครับเมื่อ unit นั้นตกลง drop zone จากช่อง rear guard นะครับอ่าถ้า vanguard คุณเกนเกเจอร์สามารถค้นหาตัวมันเองจากกองการ์ดหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือแค่นั้นเองก็คือ ถ้ามันตัวมันตายในช่อง rear นะครับ counter blast หนึ่งก็หาตัวมันเองจากกองขึ้นมือ แต่ว่ามันก็หา trigger เนาะบางคนก็ไม่ค่อยชอบกัน โอเค ตัวต่อมาครับผมกับตัวนี้นะครับ stand ของชุด เอฟ ที สอง อ่า บี ที สอง auto gen break หนึ่งครับ counter blast หนึ่งในช่วง end phase ครับเมื่อ unit นี้ตกลง drop zone จากอ่าช่อง rear guard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost ค้นหาการ์ดที่ค้นหาตัวมันเองอีกใบหนึ่งที่อยู่ในกองการ์ดนะครับแสดงและนำขึ้นมือนะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับกลับเข้ากองการ์ดจากนั้นสลับกองการ์ดคุณก็คือถ้ามันตายมันจะได้เด้งกลับเข้ากอง แล้วก็หาตัวมันเองอีกตัวหนึ่งขึ้นมือแทน โอเคใบต่อมาเป็น พี จี จี ครับอันนี้ไว้หงาย dam ถ้ามีตัวเองอยู่ในหลุมเนาะอ่ะต่อมาเป็นหน้าครับผมตัวนี้นะครับนะมี text continue ช่อง rear guard นะครับถ้า vanguard เป็น clan against nature unit นี้จะไม่สามารถถูก retire ด้วยความสามารถการ์ดได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามคือมันไม่ถูก retire แค่นั้นเองแต่ถูกล็อกได้นะแต่ไม่ถูก retire ตัวต่อมาเป็นตัวทิ้ง stride ครับผมก็อ่าไว้ทิ้ง stride กับเมื่อถูก call ลงช่อง rear guard จากมือ สามารถแสดงเกรดสามแล้วก็หาบิ๊กเบลลี่ขึ้นมือได้แค่นั้นเองนะครับตัวต่อไปสล็อตนะครับผมนะมี text auto ผม soul blast หนึ่งนะครับในช่วง end phase นะครับถ้า unit นี้ตายนะครับนะสามารถ soul blast หนึ่งแล้วก็เลือกหงาย dam สองได้นั่นเอง ก็เป็นตัวช่วยหงาย dam ไม่มีอะไรมาก โอเค ตัวต่อมาสมเสร็จ สมเสร็จมีความสามารถอ่าหนึ่งอย่างยาวๆนะครับ มี text auto นะครับเขาอ่า gen break หนึ่งนะครับ เมื่อมันลงสู่ช่อง rear guard นะครับอ่าเลือก rear guard ใบอื่นของเราหนึ่งใบนะครับอยู่ในนั้นเราก็สามารถ auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตี vanguard ถ้าพลังถึง สองหมื่น หรือสูงกว่านะครับผม soul charge หนึ่งหงาย dam หนึ่งนั่นเองก็อันนี้เป็นตัวช่วยหงาย dam charge นะครับในยุคนี้อาจจะดูเปลืองก็ได้นะครับโอเค ตัวต่อมาครับแฮมซุเกะครับผมก็จะมีความสามารถ auto ครับ counter blast หนึ่งนะครับเมื่อยืนตกลง drop zone นะครับในช่วง end phase นะครับนะก็สามารถ counter blast หนึ่งหาหาตัวมันเองแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสับ deck ได้นะครับก็หาตัวมันแบบสแปมตัวมันเยอะๆได้อะต่อมาครับผมก็เป็นเสือกล้องนะครับมี text auto ช่อง vanguard rear guard นะครับเมื่อมันตีนะครับเลือก rear guard เราหนึ่งใบนะครับบวก สี่พัน จบ turn unit นั้นตายแค่นั้นเองอ่ะต่อมารับ boost ครับผมนะอันนี้ก็มี text auto ช่อง rear guard ครับผม once per turn gen break หนึ่งครับเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard และถูก boost นะครับ counter blast หนึ่ง stand rear guard หนึ่งใบอยู่นั้นบวก สี่พัน นะครับแล้วก็ตอนจบ turn นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ unit นั้นถูกอา unit นั้นตายแค่นั้นเองอ่ะต่อมา ตัวแฮมซูเกะนะครับมี text เหมือนกับเกรดหนึ่งเลยก็คือ auto ครับผมในช่วง end phase ถ้ามันตายนะครับจากช่อง rear guard เนี่ยนะ counter blast หนึ่งนะครับแล้วก็หาตัวมันเองนะครับในกองการ์ดแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดแค่นั้นเองอันนี้คือเทคมันง่ายๆอ่ะสมเสร็จ สมเสร็จครับผมมีเทคคล้ายๆเสือกล้องเลยนะครับเป็น auto นะครับในช่อง rear guard นะครับอันนี้อยู่ได้ rear guard อย่างเดียวเมื่อมันโจมตีนะครับโจมตี vanguard นะผมเลือก rear guard เราหนึ่งใบบวก สี่พัน นะครับจบ turn ตายแล้วก็มีอันหนึ่งมี text เป็น resist แค่นั้นเองการตายได้ด้วย ต่อมาครับผมเกรดสอง ก็อันนี้เป็นขา Legion เนาะมี text auto ช่อง rear guard ครับผมถ้าอยู่ในพลังถึง สองหมื่น นะครับโจมตี hit vanguard นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแค่นั้นเองก็ จะรวม boost ด้วยก็ สองหมื่น แล้วนะครับตัวมันบวกตัวมัน เก้าพัน บวก boost เจ็ดพัน ถูกยิงไป สี่พัน ก็ สองหมื่น ง่ายๆเลย อ่ะเกรดสองใบสุดท้ายครับกับตัวที่ให้มาตัวนี้เป็นขา Legion เหมือนกัน เป็นขา Legion เหมือนกันนะตัวนี้กับ อ่าตัวฟล็อกนะครับมี text auto counter blast หนึ่งในช่วง end phase นะครับผมเมื่อนี้ตกลงช่อง drop zone ถ้าตายในช่วง end phase นะครับถ้า vanguard อยู่ในภาพ Legion สามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost เลือก unit นะครับบนช่อง vanguard ของเราหนึ่งใบค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit นั้นไม่เกินหนึ่งใบนะครับแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดคุณนั่นเองก็อันเนี้ย มันเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกับชุด Legion นะครับ โอเคตัว Legion ครับอันนี้ก็คู่กับตัวเมื่อกี้นั่นแหละ ตัวนี้มีความสามารถนะครับผม อ่าอันแรกก็ Legion คู่กับตัวเมื่อกี้มีความสามารถหนึ่งเป็น auto ในช่อง vanguard ครับผมในช่วง end phase นะครับถ้าอ่า เลือก rear guard ของคุณนะครับที่ตกลงช่อง drop zone นะครับเมื่อเมื่อ rear guard ของเราตายนะครับในช่วง end phase ถ้ามันอยู่ในภาวะ Legion นะครับเลือกการ์ดใน damage zone เราหงายหนึ่งใบแล้วก็ถ้าตัวที่ตกครับชื่อเหมือน van นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เลือกการ์ดไม่เกินสองใบจาก drop zone เรานะครับนำไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดเราก็เก็บหลุมได้ด้วยแล้วมีอีกเทคนึงนะครับ auto ในช่อง vanguard เมื่อโจมตี vanguard เลือก rear guard ของเราหนึ่งใบบวก สี่พัน แล้วก็จบ turn unit นั้นตาย ใบต่อมา บิ๊กเบลลี่นะครับเป็นฐาน บิ๊กเบลลี่มี text อัพ auto ช่อง vanguard gen break สองเมื่อโจมตี vanguard เลือก rear guard เราหนึ่งใบบวก สี่พัน นะครับจบ turn นะครับจั่วหนึ่งใบแล้วก็ unit นั้นตายนะครับแล้วก็มี text นึงเป็น auto ช่อง vanguard ครับผม counter blast หนึ่งนะครับเมื่อ stride ทับนะครับ stride ทับมันสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard ของเรานะครับไม่เกินสองใบนะครับนะบวกตัวละ สี่พัน แล้ว text auto นะครับในช่อง rear guard เมื่อโจมตีนะครับถ้า อ่า เมื่อการโจมตีในแถว ของ unit ที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกันนะครับโจมตีฮิตนะครับก็คือมันจะเราจะชี้ตัว boost หรือชี้ตัวหลักก็ได้นะครับแต่ถ้าโจมตีฮิตและตัวที่โจมตีฮิตมีพลังสองถึงสองหมื่นเนี่ย จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองก็ตีฮิตจั่วนั่นแหละนะครับแต่พลังต้องถึงโอเคต่อมาเป็นตัว Legion เหมือนกันครับผมกูรูวูฟ อากูรูไทเกอร์สินะครับมี text auto นะครับในช่อง vanguard เลือกทิ้งการ์ดบนมือที่ชื่อเหมือนกับ vanguard เราหนึ่งใบนะครับนะถ้า unit นี้คุณในภาวะ Legion นะครับนั้นเลือก rear เลือก rear guard ของคุณไม่เกินสองใบครับผม unit นั้นรับ text ในช่วง end phase ครับเมื่อ unit นั้นตกลง drop zone จากช่อง rear guard นะครับนะ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็หงาย dam หนึ่งใบนั่นเองก็คือถ้าเราเลือกสองตัวเนี่ยสองตัวมันก็จะหงาย dam ได้ dam ก็จะหงาย dam สองจั่วสองนะครับแต่ต้องทิ้งตัวมันเองเป็นการ persona ตัวมันเองและมี text หนึ่งเป็น auto ช่อง vanguard ครับผมเมื่อโจมตี vanguard เลือก rear guard เราหนึ่งใบบวกสี่พันนะครับแล้วก็จบ turn ตายเหมือนกันนะครับโอเค ต่อมาครับผมโอ้ให้มาเยอะจริงๆเกรดสามของชุดนี้สำหรับตัว reprint นะครับนะกับชานัวตัว break ride เนกนะครับถ้าถูก ride ครับผม vanguard จะบวกหมื่นและรับ text auto นะครับในช่อง vanguard เมื่อ rear guard clan Great Nature ของเราโจมตีนะครับโจมตี vanguard นะครับผมนะถ้า vanguard อ่าเลือก clan Great Nature เหมือนกันเนี่ยครับของคุณหนึ่งใบ unit นั้นบวกสี่พันนะครับเมื่อจบ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ retire unit นั้นทิ้งนะแล้วก็มีเทคหนึ่งก็เมื่อโจมตี vanguard มันจะบวกสองพันและอีกเทคหนึ่งก็เป็นเทคขุนนางนั่นเอง โอเคมาถึงเกรดสามครับใกล้ใบสุดท้ายกันแล้วนะครับนะกับ อาอาแฮมทุเกะเกรดสามก็เป็น text auto นะครับในช่วงในช่วง end phase นะครับถ้า unit นี้ตายนะครับถ้า vanguard เราเป็น clan Great Nature สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost ก็หาตัวมันเองนะครับนะหนึ่งใบแสดงนำขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดได้ก็เทคตัวหนึ่ง สอง สามเทคเดียวกันหมดเลยนะครับโอเคเกรดสามใบสุดท้ายครับผมกับช้างนะครับมี text gen break หนึ่งในช่อง vanguard rear guard ก็ได้ once per turn ครับผม gen break หนึ่ง counter blast หนึ่งครับถ้าแวนถ้ามันโจมตี vanguard ปุ๊บสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก stand rear guard ได้หนึ่งใบและ unit นั้นบวกสี่พันแล้วก็จบ turn unit นั้นตายแค่นั้นเองนะสุดท้ายครับผมกับสไตล์ที่เป็นตัว reprint แค่ตัวเดียวในชุดนี้นะครับกับฟีนิกซ์นะครับตัวนี้มีความสามารถคือ auto ช่อง vanguard ครับผมเมื่อ unit โจมตี vanguard นะครับสามารถเลือก rear guard ของเราไม่เกินสองใบนะครับ unit ทั้งหมดนั้นบวกตัวละ สองพัน ได้ และก็จบ turn unit ทั้งหมดนั้นตายแค่นั้นเองนะครับโอเคหมดแล้วนะครับผมสำหรับชุด Great Nature ชุดนี้นะครับนะจะเห็นว่าอาจจะไม่ขาดแบบมานากันอย่างเงี้ยไปนะครับมันก็ต้องไปหาซื้อกันเอาเองแล้วกันหรือว่ามีชานัวแต่ไม่มีสไตล์แต่อย่างน้อยก็ยังมีชานัวมาให้เล่นนะครับนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับผมแล้วก็ฝากแฟนเพจเราด้วยนะครับลอง TRAP Channel Official นะครับ Vanguard Fight Thailand เข้าไปกดติดตามกันได้ครับสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเราในช่วงของวันไก่เป็นทางการและใครสนใจสั่งซื้อสินค้าแบบชุดนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้เพจ TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเราสวัสดีครับ